สวัสดีครับ วันนี้วัน วันนี้วันพุธที่หนึ่ง พฤษภาคมนะฮะหนึ่งพฤษภาคมนะฮะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเหมือนเมื่อวานเลยฮะวันนี้ที่วันนี้ผมคงไม่ถ่ายแล้วนะถ้าเกิดวันนี้ไม่ใช่วันแรกของเดือนนะฮะผมถ่ายมาเปิดเดือนนิดนึงนะถ่ายมาเปิดเอ่อเปิด playlist นิดนึงนะก็เอ่อวันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมากแล้ววันนี้ก็เดี๋ยววันนี้กูจะไปนอนแล้วนะกูก็เดี๋ยวถ่ายสั้นๆแล้วกันนะจริงๆกูพยายามจะคิดอยู่แล้วว่าวันนี้กูจะพูดอะไรดีแต่มันอ้อ คิดออกแล้ววันนี้วันนี้วันแรงงานเนาะวันนี้วันแรงงานนะฮะเออก็ ลูกค้าเยอะอยู่นะวันนี้ลูกค้าเยอะอยู่เพราะว่าผมว่าร้านอาหารหลายร้านน่าจะปิดแล้วผมจำได้ว่า มีตอนตอนประมาณช่วงที่ผมเริ่มถ่ายแรกอ่ะมีมันมันมีมันมีวัน มันมีหนึ่งพฤษภาเมื่อสองปีก่อนนะที่แบบผมไปเดินเดินหาร้านอาหารเดินเดินไปเดินตามหาข้าวกินแล้วแม่งร้านมันปิดกันหมดเลยอ่ะเออแล้วตอนนั้นผมไม่รู้ไงว่าวันที่วันนั้นมันวันอะไรนะฮะกูก็เดินงงงงไปเรื่อยๆพูดใส่กล้องไปเรื่อยๆว่าเฮียวันนี้มันวันอะไรวะมันทำไมทำไมร้านไม่หยุดหมดเลยวะคืออะไรวะไอ้แบบ เออแต่แต่วันนี้วันนี้ร้านก็ปิดเยอะกันนะตอนตอนกูออกไปหาข้าวกินนะก็แต่กูไม่ได้ถ่ายนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่วันนี้มีคนมากินก๋วยเตี๋ยวร้านร้านกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเยอะนะเพราะว่าร้านเปิดนะแต่ร้านอื่นไม่เปิดนะก็เลยมากินเลยเลยต้องทยอยมาร้านนี้กันหมดนะ <laughs> แต่นั่นแหละ อืม ลูกค้าเยอะก็ดีแต่ก็ก็ยุ่งอยู่นะฮะก็วันนี้ อืมวันนี้ก็ทำงานไปทำก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปอะไรเรื่อยๆแหละเออนี่มันเดี๋ยวก็จะซักผ้าแต่ไม่ได้ซักเลยแต่พรุ่งนี้ค่อยไปซักนะฮะ มันเต็มตะกร้าอะไรเงี้ยนั่นน่ะอยู่เนี่ยเต็มเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาไปซักเลยเงี้ยซักซักทีเดียวไม่หมดเลยเอาจริงยัดใส่เครื่องซักผ้าก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดยัดไปหมดนั่นแล้วแล้วเปิดซักน่าจะพัง <laughs> นั่นต้องต้องซักสองรอบนะครับไม่ไม่งั้นไม่งั้นเครื่องมันตันนะฮะหรือหรือมันเรียกงั้นไหมวะมันมันแบบเครื่องแบบมันหมุนหมุนไม่ได้หมุนแล้วมันหยุดเอ่ออาจจะทำให้พังได้นะถ้าเกิดมันอัดแน่นเกินไปนั่นแหละเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซักผ้ากันนะครับเพราะมันต้องซักแล้วเดี๋ยวเสื้อกูหมดแล้วไอ้เสื้อคลุมนี่กูจะไม่มีใส่เลย <laughs> ต้อง มีพวกเสื้อตั้งแต่ตอนที่กูกลับไปอ่ากลับไปกลับไปสมุทรสงครามอ่ะบางยังไม่ได้ซักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวซักเลยพรุ่งนี้นะฮะนั่นแหละแค่นี้แล้วกันกู หาอะไรมาพูดต่อไปแล้วกูกูกูง่วงเลยแค่ตอนนี้กูง่วงมากเลยกูต้องไปนอนไปอาบน้ำนอนแล้วเออถ้าไงก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับมาได้มือมาได้มาได้มือ